ทำเอาเม้นกันสนั่นโลกโซเชียลนะครับผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ status บน Facebook รับสมัครมือมิกของโตเกียวมิวสิกโทรมาโลดนี่โตเกียวมิวสิกและผู้ใหญ่บ้านรับสมัครมือมิกครับผู้ชมครับหากเราย้อนไปนะครับคือมันมีดราม่าและ status ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ status นี้เนี่ยโพสต์นี้เนี่ยมีคอมเมนต์ที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากนะครับแซวบะแนวตลกบ้างแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางเรื่องเหมือนไปสะกิดแผลใจของตัวผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเรื่องราวดราม่าที่ผ่านไปในเรื่องครอบครัวก็เข้าใจว่ามันมีมือที่สองที่3อะไรเนี่ยนะครับที่อยู่ในวงแล้วก็น่าจะเป็นมือมิกเนี่ยแหละนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรแต่ก็จบไปแล้ว ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ไปเป็นผู้บริหารของโตเกียวมิวสิกอย่างเต็มตัวแล้ว โพสต์ Facebook บอกว่ารับสมัครมือมิก ชาวเน็ตคอมเมนต์บอกสเปคเป็นแบบไหนนอนะครับสเปคยังไงนะครับอยากรู้จริงๆนะครับมีคนสะดุ้งไหมมือมิกนี่นะครับแต่เห็นในโซเชียลแวบๆเหมือนกันนะครับผู้ชมครับคุณวุฒิมือมิกเนี่ยนะครับเอ่ยชื่อได้ก็คืออดีตมือมิกของแสงทองฟินแลนด์ที่ประกาศลาออกไปเนี่ยนะครับเขาก็มีสาวใหม่นะเขาเปิดตัวสาวใหม่แล้วนะครับแต่ก็แน่นอนว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แบบนี้ก็หลายคนก็นะครับมีสะดุ้งมีเฮือกกันบ้างครับ